โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ Pe'ya k y ครับ วันนี้จะมาฉลอง แปดสิบ กว่า Subscriber นะครับ ก็จะมาหมุน Lucky Royale ของอะไร skin นี่นะครับ skin ผู้หญิงนี่นะครับ แล้วก็ skin ปืนนี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่นะครับ ผมจะหมุนด้วยกันนะครับ ยี่สิบ รอบหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไปไปกันเลยครับ นี่ครับ หมุนไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมมีอยู่สองใบครับ กล่องทองด้วย โอ้โห ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไปอีก ไม่ได้เหมือนเคยครับ ต่อไปก็อะไรดี skin ปืนก่อนหรือว่าไอ้นี่ก่อน อะไรดี skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก่อน ไปเลยครับ ไม่รีรอครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับ เอ็ม โฟร์ ครับ ของทองอีกแล้ว จะได้ไหม ไม่ได้ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ไอ้สัตว์เลย โกหกกูซัดๆเลย มันจะมาอะไรขนาดนี้ skin เศร้าออกมาทำเพื่อ ต่อเลย เอาอีกแล้ว เอ็ม โฟร์ อีกแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มาทำเพื่อ จบเลย จะหมดแล้วครับ เหลืออีกสองรอบสุดท้าย ไปลุ้นกัน อะไรสกา ขอเถอะมาเถอะลูกพี่ ไม่มาครับ ตาสุดท้ายแล้ว หรือไม่ เหลืออีกรอบสุดท้ายครับ ไม่ได้เลย อีก จบ ไม่ได้ครับ นี่ผมจะมาฉลอง แปดสิบ กว่า Subscriber นะครับ ไม่ได้ครับ มีอีกหนึ่งใบครับ ไปเลยครับ ไม่รีรอครับ ไม่ได้แล้วกล่องแบบนี้ ต่อไปก็นี่แหละครับ skin ผู้หญิงนี่นะครับ ไปเลยครับ ไม่รีรอครับ ได้เถอะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ อะไรว่า ได้ท่าเต้นก็ยังดีนะ ไม่ได้เรื่องอีกแล้ว ไปเลย เศร้าออกมาทำเพื่อ ตาสุดท้าย ได้เถอะ ไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งรอบครับ จัดหนักเลยรอบนี้ไม่ได้เหมือนเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจมุ่งสู่ หนึ่งร้อย Subscriber นะครับ จะถึงแล้วครับ เกินครึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ